ดู
หยัง
พากูไปหาผู้สาวนี่เป็น คิดฮอดเขาแห้งแห้งยามกินข้าวยามขี้ยามเหี่ยว ก็คิด คิดเห็นแต่หน้าเขาอำลำอำลำยามแปรงฟันก็คือกัน โอ้ยแต่กูจะไปบ้วนปากใคร
ฮะ เดี๋ยว ยามแปรงฟันพะนะจะมีแขวอยู่ว่าจะแปรงฟันเนี่ย
เออว่ะกูลืมคืนไปว่ากูบ่มีแขวน้ำเขานี่ว่ะโอ้ยได้
โอ้ยเงือดไหล
แท็กหน่อย
เออลุงไส้เจ้าก็หูอยู่ตัวว่าสาวยุ้ยเขามีแฟนแล้ว
เออ
ฮะ
บักต้าเดแฟนเขา
เออ
เจ้ายังไปจีบเขาอยู่ติ
เอาสุบ่เข้าใจวัยรุ่นบ่ยามมันมีความรัก
รุ่นเจ้ารุ่นใดอ่ะ
เออ
รุ่นใกล้สิเผาติเป็นไง
เออรุ่นสิเผาต่อไปแล้วเนี่ย
เดี๋ยวแต่คำว่าบ่ใหญ่บ่ได้เด้ ต้องเอิ้นพิทิศพุ่นเด้
โอ้ยพี่ทิศ
ทิศนั่นน่ะ
ทิศเย็ดอ่ะ
บ่เนี่ย
เอ้ยไอ้ทิศเย็ด
ยุ้ยให้แม่ถามอย่างแน่
อย่างแม่
ระหว่างผู้ใหญ่ไส้กับตาลูกเลือกใคร
โอ้แม่ก็สังกาถามเนาะหนูก็เลือกตาแล้วเนาะจะมาเห็นอย่างพ่อใหญ่ไส้น่ะ
โอ้ย
เฮ้ยเถ่ากับเถ่าเขียวกับบ่มีจะสิใต้เมื่อใดกับบ่ฮู้ จะสิเอามาให้หยังดอก การบ้านการเรือนก็จะเครียดได้บ่
นี่ล่ะ เท่าๆตัวเพราะว่ามันดีไหมมันที่ได้ตาเร็วเขาที่ได้สมบัติมันตัว
สมบัติหยังหรอก
เอ้าเท่าเนาะตายเร็วคนหนุ่มมันก็ตายเร็วเนาะ
เฮ้ยแต่ตัวเจ้าของเขายังเลี้ยงบ่รอดอยู่ เอามาอย่างหรอก สมบัติอย่างวันๆเลาะเล่นแต่กับเด็กน้อย เฮ้ยทำทารก
ตามใจเองก็แล้วกัน เอาที่สบายใจ
สู้สู้สู้พากูไปหาผู้สาวกูนี่นะ
จะเป็นตายคิดฮอดเขาหลายแท้เพื่อน
โอ้ยก็คิดฮอดธรรมดาละผู้สาวกูแม่ พาไปเนี่ย
เออ สู้กับคบกันมาโดนเด้ปานใดสู้แต่งงานกันจะเสีย
เออแม่น มึงระวังเด้พญาไส้ผมรู้เรียนผู้สาวนี่เด้มึงระวังพญาไส้ขับไปแดกด้วยเนี่ย
โอ้ยเป็นไปบ่ได้ดอกผู้สาวกูนี่น่ะสิไปมากเขา เท่าก็เท่าแควก็บ่มีสิไปให้หยังไม่เฮ็ดปุ๋ยบ่ โอ้ยมาหาว่าเลยสู้นะ สร้างว่า
เอ้ยเราอาจจะมีดีก็ได้เด้
เออกูก็คิดอยู่ดิไปนั่งไปเบิ่งซะเนาะ
ไป
ไป อุ้ย
เขาจะอยู่บ้านอยู่บ่
ก็จะอยู่ตัว นัดกันไว้ไป
เจ้ามาหาผู้สาวจะมีหยังมาฝากเขาอยู่ติ
นี่เด็ดตามหัวมื่นบ่นี่
นี่ยังนั่นนี่ยังน่ะ
ขนมกรอบเคี้ยวนี่เด้
เกี่ยวพะนะ
ไปสั่น
เออ
เขาจะอยู่บ่ดอกโอ้นั่นเดี๋ยวเขาก็นั่งอยู่หันพอดี
เออว่ะ
นั่นบ่
เออ แม่นเป็นความจริงแล้ว
ไปไป
เข้าไปเลย สวัสดีครับพ่อกับแม่ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
เฮ้ยสังกาเอิญพ่อเอิญแม่เนาะเฒ่าก็เฒ่าสั่งบ่อยากอายปากเจ้าของกูละสั่ง
อ้าว เป็นยังไงบ้างอย่างไรล่ะพ่อใหญ่ชัย
โอ้ยอย่าว่าพ่อใหญ่เถอะ คอยว่าที่ลูกเขยเจ้าเด่นผมก็มาหาน้องยุ้ยนี่ล่ะผู้สาวผมเนาะพอใจมันสั่งมานะครับ
ไปผู้สาวเจ้านะเว้าดีๆเด้อพ่อใหญ่ไส้
โอ้ยยุ้ยเจ้าคือว่าของฉัน เอิ้นไอ้ว่าพ่อใหญ่จังไดเอิ้นว่าที่รักถึงตัว
ที่รักผู้ขี่นี่ผู้ใดอยากเป็นที่รักของเจ้าเฮ้ยเฒ่าก็เฒ่าเขียวก็บ่มี ผู้ใดสิเอามาทำพันดอก
น้องยุ้ยเจ้าก็ว่าไปเนาะ ถึงไอ้สิเฒ่าแต่บักเอลไอ้ก็หาจีบ่ได้
อุ้ย
บ่เชื่อบ่ ที่หมุนให้เบิ่ง
เออ
ยังนะสุดยอดเลย
สุดยอดอีหลีเจ้าดิ
เฮ้ยกูได้ขี้เกียจเพราะยังไงนี่
น้องยุ้ย ไอ้คิดว่าเจ้าหลายหลายนี่ขนมนี่ไอ้ซื้อมาให้จากใจเลยเด้นี่
เห็นอยู่บ่ บอกแล้วผู้ใหญ่ใช่มายืนจีบผู้สาวเมียเห็นบ่
นี่นั่งอยู่นั่น
เชื่อกูไป
กล้า
ทาย
พ่องูเห่าเดี๋ยวว่า
ทายอย่างไปไหม
ดัด
เอากองไว้มองหันละแล้วก็เฝ้าไป เดี๋ยวผู้บ่าวข่อยมากมาจัดการเจ้าดิ
เว้ยภาษาซุ่มเขาบักตา เกิดรุ่น ในหลังนี่กูพยานดอกเจ๊มันขาดเครื่องก็ได้ตัว มันจะเก่งปานใดเดี๋ยวนี้ ฟักใจให้มากก็พยานเดี๋ยวนี้พวกมึงนี่ เว้ย แต่คิดหาอย่างเดียวนี่ ให้มันขนกันมาเป็นหนัง บ่กลัว บ่ย่าน แต่คิดจัง เอาลูกนี้ไปใส่ได้นี่ ฮะ
เจ้าว่าไงก็เมื่อกี้
ฮะ
หมูเจ้าหนีว่าไหนเนี่ย อย่าเว้ย อย่าเขาตายอยู่อ่ะ
โอ้ย
มายุ่งอย่างผู้สาวข่อยฮะ
ได้เบาเหลี่ยมเสือ
อ๋อ
ได้บ่ได้เอาจริงเอาจังอย่างดอก
เออ
ขำขำเดี๋ยวสิโดนเดี๋ยวสิโดน
ไม่
ต่อไปนี่อย่ามายุ่งกับผู้สาวข่อยเข้าใจบ่
ครับผม
ไปมาดิ
ไป
อย่าเห็นไหนเจ้าไปเลยไปไป
เฮ้ย สู้ฮักกูย่านสุดดิไอ้เก่งมึงมากันทั้งหมดเลย
โอ้ยเจ้าเจ้ายุติ
อุ้ย